ผมจะมีการลองเป่ากับกระดาษทิชชู่นะครับ มาลองเทียบกับ iPhone ดูนะครับ อันนี้ของผมเป็น iPhone 14 นะฮะ ก็ถือว่าสูงกว่านิดเดียวเอง 21.8 เซนติเมตรเท่านั้นครับ เดี๋ยวเราจะมาลองประสิทธิภาพของ Laifen Mini High Speed Hair Dryer ดูนะครับ ว่าสามารถทำให้ผมเนี่ยแห้งภายในเวลากี่นาทีนะครับ แอบบอกแบบกับผม gapthanavate นะครับ คลิปนี้จะมารีวิวไดร์เป่าผมแบรนด์ Laifen นะครับ แบรนด์นี้เนี่ยหลายๆคนเองอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่นะครับ แต่จุดที่น่าสนใจก็คือเขาสามารถทำขนาดได้เล็กกว่าฮะ ออกมาเป็นไซส์มินิแบบนี้นะครับ โดยที่เขายังมั่นใจในเรื่องของประสิทธิภาพว่าสามารถทำมาได้สูสีเลยครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เดี๋ยวเราจะต้องมาพิสูจน์กันครับ แต่ก่อนอื่นอยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนว่าความเป็นมาของแบรนด์นี้เนี่ยเขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะฮะ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยวางจำหน่ายในอเมริกาแล้วก็ยุโรป พอปี 2022 เนี่ยเขาสามารถที่จะทำยอดขายได้อันดับหนึ่งในหมวดไดร์เป่าผมความเร็วสูงใน Amazon เลยนะครับ ซึ่งถือว่าโอ้ไม่ธรรมดานะฮะ แล้วก็ 2024 หรือว่าปีนี้ช่วงต้นปีเนี่ยเขาก็ได้รางวัล CES Award จากอเมริกา ซึ่งเป็นรางวัลที่การันตีเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ตอนนี้เนี่ยวางขายหลายประเทศเลย แล้วก็ทำยอดขายได้ในอันดับสูงมากๆ รวมถึงถ้าคุณลองไป search ดูใน YouTube นะ ก็จะเห็นว่ามีคนที่รีวิวเปรียบเทียบเยอะมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวนี้เราจะมารู้จักกับรุ่นใหม่ของเขานะครับ Laifen Mini High Speed Hair Dryer ครับ มาครับ นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ Laifen Mini High Speed Hair Dryer นะครับ เรามา unbox กันนะฮะ ดีไซน์กราฟิกของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเรียบเลยมีความ clean แล้วก็มินิมอลมากๆนะครับ พอเป็นกล่องด้านในเนี่ยนี่จะเป็นกล่องที่มีความแข็งแรงแล้วนะครับ แล้วก็พอเราเปิดออกมานี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ดีไซน์ดูเรียบๆ clean ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวไดร์เป่าผมนะครับ ซึ่งอันนี้เล็กมากๆฮะ มี accessory อันนี้จะเป็น หัวไดร์ที่เขาเอามาให้เสริมนะครับ สามารถจะติดไปแบบนี้ได้ มันเป็นแม่เหล็ก แล้วก็สามารถหมุนบิดทิศทางได้นะครับ อันนี้เขาจะมีชื่อเรียกว่า smooth nozzle นะครับ ตัวนี้จะเป็น พวกวิธีการใช้งานนะครับ คู่มือต่างๆ นอกจากนั้นด้านในยังมีอีกนะครับ เขียนว่า mini travel bag ครับ เหมือนเขาทำเป็น ตัวกระดาษยื่นมาแบบนี้ครับ พอเราดึงออกมาก็จะหยิบมาได้สะดวกยิ่งขึ้น ด้านในจะเป็นกระเป๋า ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงใส่เจ้าหัวนี้เข้าไปด้วย แล้วก็ด้านบนตรงนี้เป็นแม่เหล็ก มันก็จะกริป แค่นี้ฮะ นี่คือเรื่องของไซส์ของเขาที่เขาบอกนะเป็นแบบ mini high speed hair dryer ครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของขนาดกันนะครับ เท่ากับความกว้างของ A4 เท่านั้นนะฮะ มาลองเทียบกับ iPhone ดูนะครับ อันนี้ของผมเป็น iPhone 14 นะฮะ ก็ถือว่าสูงกว่านิดเดียวเอง หรือถ้าเกิดว่าเทียบกับมือผมนะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วตัวขนาดไซส์เนี่ย ถ้าอยากให้เห็นภาพชัดยิ่งขึ้นก็คือจะประมาณขวดน้ำที่เราซื้อกันตามเซเว่นนะ ขวดน้ำ 500-600 มิลลิลิตรนะครับ ขวดน้ำไซส์ 10 บาทเนี่ย อันนี้อาจจะแบบเล็กกว่านิดนึงด้วยนะครับ 21.8 เซนติเมตรเท่านั้นครับ ในส่วนของน้ำหนักนะครับก็จะอยู่ที่ 299 กรัมเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเทียบให้เห็นภาพชัดๆเขาบอกว่าประมาณ Apple 1 ลูกฮะหรือว่าเนี่ยผมเทียบกับ iPhone ของผมเนี่ย ผมว่าไม่ต่างกันนะฮะถือว่าเบามากๆ ดังนั้นไม่ต้องกลัวเวลาเราเป่าผมไปแล้วจะรู้สึกเมื่อยมือนะครับแล้วก็จริงๆอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ายังไงก็ไม่เมื่อยมือแน่ๆก็คือเรื่องความเร็วของเขาที่เขาเคลมว่าพอลมเขาเร็วแล้วก็แรงเนี่ยมันสามารถจะเป่าผมเสร็จได้ในเวลาอันสั้นนะครับ ซึ่งน้ำหนักของเขาเนี่ยจาก 299 กรัมที่ผมบอกไปอ่ะจริงๆถ้าเทียบกับรุ่นเดิมของเขา Laifen SE เนี่ยอันนั้นจะอยู่ที่ 407 เลยนะครับเขาทำน้ำหนักลงมาได้เยอะมากๆ เกือบจะแบบเท่าตัวเลย แล้วก็ทีนี้มาถึงเรื่องของวัสดุนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่ส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างชอบ อันนี้มันจะทำจากไนลอนแล้วก็ไฟเบอร์กลาสนะครับซึ่งผิวเขาเนี่ยจะดูมีความเรียบเนียนแบบเป็น matte เลยเขาก็บอกว่าค่อนข้างจะแข็งแรงทนทานแล้วก็ไม่เป็นรอยง่าย ซึ่งอันเนี้ยตามที่ผมรู้สึกอ่ะ มันก็จะเป็นรอยยากจริงๆ แต่ว่ามันอาจจะมีคราบอะไรต่างๆ ซึ่งเราสามารถจะเช็ดออกได้นะครับ ผิวสัมผัสของเขาเนี่ยจะเห็นว่าเนื้อค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ เพราะว่าเขามีการเคลือบด้วย UV Tactile Paint นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้มันไม่หลุดลอกล่อนง่ายครับ อันนี้สามารถจะดึงถอดออกมาได้ง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กฮะ แล้วก็ด้านในเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนของฟิลเตอร์ที่เขาป้องกัน ไม่ต้องกังวลเลยว่าเส้นผมจะไปติดนะครับ พอดูฟอร์มโดยรวมของเขาเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาดีไซน์มาเรียบง่ายมากนะครับ เป็นเหมือน เส้น 2 เส้นนะเป็นตัว T ในส่วนของพวกปุ่ม control ต่างๆเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้าง clean ทีเดียวนะฮะ มีอยู่แค่ 2 จุด แล้วก็เลื่อนขึ้นลงแค่นั้นเลย การใช้งานเนี่ยง่ายมากไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของสายครับ ตัวสายเนี่ยความยาวจะอยู่ที่ 1.8 เมตรนะฮะ แล้วก็ ตัวสายเองถือว่าทำมาค่อนข้างทนทานนะ การประกอบอะไรต่างๆ ความหนาของสายนะฮะ ทีนี้มาดูเรื่องความเร็วมอเตอร์กันบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นเก่า Laifen SE เนี่ย อันนั้นความเร็วของมอเตอร์จะอยู่ที่ 105,000 รอบ ต่อนาทีนะครับ แต่สำหรับรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ 110,000 รอบเลยนะครับ ถือว่าทำความเร็วขึ้นมาได้เพิ่มอีกนะครับ แม้ขนาดของเครื่องเนี่ยเล็กลงเกือบครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็ความเร็วของลมเนี่ยจะอยู่ที่ 19 เมตรต่อวินาทีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าความแรงเป็นยังไง เดี๋ยวผมลองเปิดระดับแรกก่อนนะ นี่คือระดับแรกนะฮะ ซึ่งผมว่ามันก็แรงแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีการลองเป่ากับกระดาษทิชชู่นะครับ รวมถึงเป่ากับก๊อกน้ำที่เปิดน้ำอยู่ก็จะเห็นว่าสายน้ำเนี่ยมันมีเชฟที่เบี้ยวไปเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งการเป่ากับกระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่เนี่ยก็ลอยฟุ้งเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ไปทำหัวเปียกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองประสิทธิภาพของ Laifen Mini High Speed Hair Dryer ดูนะครับ ว่าสามารถทำให้ผมเนี่ยแห้งภายในเวลากี่นาทีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะจับเวลาตามไปด้วยนะครับ เรามาเริ่มสตาร์ทกันนะ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะใช้เวลาไปประมาณ1นาที54วินาทีนะครับซึ่งก็ถือว่ารวดเร็วใช้ได้นะฮะต้องบอกก่อนว่าผมเองมีลองกับไดร์เป่าผมที่บ้านด้วยซึ่งก็จะเป็นไดร์เป่าผมตัวเล็กๆนะฮะแล้วก็อันนั้นผมเปิดแบบแม็กซิมัมเลยแล้วก็เป็นแบบลมร้อนเลยด้วยซึ่งผมจับเวลามาจะใช้เวลาประมาณ2นาทีกว่าๆนะครับซึ่งก็ถือว่าช่วยประหยัดเวลาไปได้ประมาณสัก 30-40 วินาทีเลยนะครับ ทาง Laifen เองเนี่ยเขาเคลมว่าเจ้าตัว Mini High Speed Hair Dryer เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ผมสั้นจนถึงผมยาวประบ่าเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 1-3 นาทีในการเป่าให้แห้งนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ผมยาวกว่านั้นอาจจะอยู่กลางหลังหรือลงมายาวกว่ากลางหลังไปอีกเนี่ยก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ5นาทีนะครับอันนี้ทุกคนก็สามารถไปลองดูได้นะครับว่าเร็วช้าต่างกันยังไง แต่สิ่งที่มันส่งผลในเรื่องของความไวเนี่ยนอกจากความแรงลมแล้วเนี่ยจะมีเรื่องของอุณหภูมิด้วยนะครับเจ้าตัว Laifen Mini High Speed Hair Dryer เนี่ยจะสามารถปรับอุณหภูมิได้ทั้งหมด 5 โหมดด้วยกันครับเขาจะมีปุ่มทั้งหมดแค่ 2 ปุ่มเท่านั้นนะครับปุ่มด้านบนเนี่ยคือปุ่ม on off ครับเราดันขึ้น1ทีก็จะเป็นการเปิดแล้วฮะ ระดับความแรงเนี่ยเป็นระดับ1นะครับพอเราดันขึ้นอีกทีนึงครับจะเป็นความแรงระดับ2นะครับ แล้วก็ปุ่มด้านล่างเนี่ยจะเป็นปุ่มอุณหภูมิครับปรับได้ทั้งหมด5โหมดด้วยกันนะครับ เราสังเกตได้จากตัว LED ที่อยู่โดยรอบตามขอบนี้เลยครับสีของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีที่สามารถบอกอุณหภูมิได้เช่นเดียวกันครับ อุณหภูมิแบบแรกเนี่ยที่เป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ยก็คืออุณหภูมิเย็นนะครับพอเรากดอีกทีนึงครับ อันนี้เปลี่ยนสีเป็นสีส้มแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโหมดอุ่นครับร้อนขึ้นมานิดนึงนะครับกดอีกหนึ่งครั้งครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดร้อนครับอันนี้คือ3โหมดเบสิกนะเราสามารถจะกดปรับได้เลยมันก็จะไล่ไปครับ เย็นอุ่นร้อนไล่ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าสมมติผมกดค้างไว้นานนิดนึงนะฮะ จะเห็นว่าสีมันมีการค่อยๆสลับเปลี่ยนสีไปเรื่อยอันนี้เนี่ยคือโหมดร้อนสลับเย็นครับ แล้วก็ผมกดทีนึงเพื่อกลับมาเข้าสู่โหมดปกติก่อนนะ ทีนี้พอเราอยู่ในโหมดอุ่นครับถ้าเกิดว่าเรากด2ครั้งหรือว่ากด double click นะครับตึ๊กๆเราจะเห็นว่าตัวไฟเนี่ยมันจะเป็นสีส้มแต่เป็นสีส้มที่กระพริบครับอันนี้เนี่ยเรากำลังเข้าสู่โหมดเด็กครับหรือว่าเป็น Child Mode นะครับเป็นโหมดที่สามารถจะใช้งานได้โดยง่ายสำหรับน้องๆหนูๆนะครับซึ่งโหมดเด็กเองเนี่ยก็จะสามารถ ปรับอุณหภูมิได้2ระดับด้วยกันนะครับถ้าเราดันขึ้นมาสูงสุดแบบนี้เนี่ยอุณหภูมิจะอยู่ที่ 48 องศาเซลเซียสนะครับแต่ถ้าเราดันลงมา ที่ระดับ1เนี่ยอุณหภูมิก็จะปรับเป็น 38 องศาเซลเซียสครับซึ่งต้องบอกว่าสำหรับผมเองเนี่ยหลังจากที่ได้ลองใช้งานผมชอบโหมดเด็กนะผมรู้สึกว่ามันเป็นความร้อนที่เรายังสบายตัวอยู่นอกจากเด็กใช้ได้จริงๆผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็บางคนเองเนี่ยก็มีการ ใช้ไดร์เป่าผมเนี่ยกับน้องหมาน้องแมวเช่นเดียวกันนะครับก็สามารถจะใช้เป่าได้ด้วยนอกจากนั้นตัวเครื่องจะมีระบบควบคุมความร้อนอัจฉริยะสามารถตรวจจับความร้อน100รอบต่อวินาทีให้ด้วยนะครับและอีกอย่างที่สำคัญก็คือ B Generator ที่ผลิตไอออนประจุลบได้สูงถึง200ล้านหน่วยเลยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยรักษาสุขภาพเส้นผมทำให้เส้นผมเงางามนะครับอีกเรื่องที่อยากพูดถึงคือระดับเสียงครับหลายๆคนเองเนี่ยใช้ไดร์เป่าผมแล้วก็รู้สึกว่าโหเสียงมันดังรบกวนเวลาคุยกันอะไรนี่ก็ไม่ได้ยินเลยนะฮะสำหรับตัวนี้เนี่ยระดับเสียงจะอยู่ที่61เดซิเบลนะครับสำหรับผมคือก็ไม่ได้ดังมากนะในระดับที่จะรบกวนหรือว่าทำให้รู้สึกน่ารำคาญนะครับดีกว่าเครื่องเป่าผมหลายๆเครื่องนะเรามาดูเรื่องสีกันต่อนะครับสำหรับ Laifen Mini High Speed Hair Dryer เนี่ยจะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด4สีนะครับผมเริ่มด้วยสีนี้เลยกันที่ผมหยิบมาเป็นตัวรีวิวหลักๆนะครับก็คือสีมัทฉะกรีนนะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยเป็นสีที่ดูมีเสน่ห์มากๆแล้วก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นยูนิเซ็กนะสามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะครับ สวยงามนะฮะ ถัดมาด้านนี้ครับจะเป็นสีฟ้า Baby Blue นะครับโทนสีก็จะเป็นฟ้าแบบอ่อนๆ soft ๆนะครับก็เป็นสีที่ผมรู้สึกว่าใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงรวมถึงเด็กด้วยนะ แล้วก็ข้างๆผมตรงนี้ครับอันนี้คือสีชมพูนะครับซากุระพิงค์ก็จะเป็นสีที่โทน soft ๆหวานๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าเขาเลือกโทนมาได้ลงตัวเนอะไม่ใช่ชมพูที่มีความแบบเข้มจัดเกินไปแล้วก็ไม่ได้อ่อนซีดเกินไปนะครับและสีสุดท้ายก็คือสีขาว Milky White นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสีขาวที่มันดูเหมือนจะเรียบนะแต่พอเราสัมผัสกับ texture ของเขาที่มันเป็นผิวด้านๆแบบนี้มันทำให้ดูมีเสน่ห์แล้วก็ดูเท่มากๆเลยนะครับก็ใครที่ชอบสีไหนก็อาจจะลองไปดูของจริงลองไปหยิบจับดูก่อนก็ได้นะครับอาจจะได้สามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ ในส่วนของการใช้งานแล้วก็การรับประกันเนี่ยทาง Laifen เองเขาเคลมว่า ไดร์เป่าผมของเขาเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง800ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็จะรับประกันทั้งหมด2ปีด้วยกันครับซึ่งหลังจากที่ผมลองใช้ดูก็รู้สึกถึงความทนทานในหลายๆจุดทั้งงานประกอบวัสดุต่างๆนะครับและผมก็คิดว่าน่าใช้งานไปได้ยาวนานเลยนะครับ และนี่ก็คือ Laifen Mini High Speed Hair Dryer นะครับเป็นไดร์เป่าผมไซส์เล็กที่คุณสามารถพกพาไปที่ไหนก็ได้แต่มีความเจ๋งในเรื่องของความเร็วความแรงนะครับ Mini but Mighty อย่างที่เขาบอกเลยนะครับโดยราคาของ Laifen Mini High Speed Hair Dryer เนี่ยจะอยู่ที่ 3,299 บาทเท่านั้นครับใครที่สนใจนะครับก็ลองเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะครับที่ Facebook IG หรือว่า TikTok Laifen Thailand นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจสั่งซื้อก็สามารถเข้าไปได้ที่ Lazada Shopee หรือว่า TikTok นะครับก็ search ได้เลยครับว่า Laifen ครับวันนี้ผม Gapthanavate ไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วมาตามดูว่า EP หน้าผมจะพาไปรีวิว Product อะไรครับ